สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ เจอกับคนชื่ออะไรเนี่ยฟิล์มฟิล์มหรือฟัมฟัมเนี่ย นะครับคะแนนพันเก้ายี่สิบสี่โอ้โหนะครับ <laughs> ของผมพันแปดเจ็ดสิบเจ็ดเองนะครับ เพิ่งแพ้มาหนึ่งกระดาน เหลือคะแนนอยู่พันแปดเจ็ดสิบเจ็ด เจอยอดยุทธหมากฮอสไปไปไม่เป็นเลยนะครับ โอเคพันเก้านะครับ คะแนนพันเก้านี่เดินไวจีจีเลยแหละ เดินไวจีจีเลย ขึ้นไปครับ อืม มาครับผม ตัดหน้านะครับตัดหน้าหรือตัดข้างนะเมื่อกี้นี่ลืมดู น่าจะเป็นตัดข้าง นะครับ ขึ้นไปครับกินขึ้นไป กินขึ้นไปกินสะสมไปเรื่อยๆ โผล่เข้ามา ขึ้นไป เอาละครับทีนี้เข้ากิน เขาก็ต้องเสียบเข้ามาตรงนี้ เราก็หลบออกไป ขึ้นมา ไปครับผม ขึ้นมาแล้วไปเข้าฮอต ขึ้นไปครับ ขึ้นมา ไปเข้าฮอตอีกตัว พูดง่ายๆว่าแข่งกันเข้าฮอตละงานนี้ <laughs> แข่งกันเข้าฮอต อืมเข้าไป หนีก่อนเพราะว่าเขากลัวโดนฆ่าฮอตนะครับเขาเลยหนีก่อน ถ้าเขาเข้าฮอตอีกตัวเขาจะโดนฆ่าฮอต อ่านะครับตัวนี้ โยกมา โยกไปทางนู้น ทำท่าจะไปฆ่าฮอตก่อน มาไล่กินเรา หนีไป โยกมาทางนี้ หนีไป โยกไปทางนู้น จับนี่ คุณชื่อฟิล์มฟิล์มหรือฟัมฟัมนี่แหละนะครับ ไม่แน่ใจชื่อเพราะมันมันตัวหนังสือมันเล็ก พันเก้ายี่สิบสี่นะครับคะแนนเยอะมาก พันเก้ายี่สิบสี่คะแนน ไล่มานี่ โผล่มานี่ โผล่ไปนี่ ลงไปเข้าฮอตอีกตัว ไปเข้าฮอตอีกตัว ชิงยาว เหมือนเหมือนจะโดนฆ่าฮอต ขึ้นมา ไปนี่ครับ จับกินฮอต มานี่ครับ มานี่ครับ เนี่ยครับ ชนะเลยครับงานนี้ เย้ <laughs> ชนะพันเก้านะครับ คุณฟิล์มเวลาหมดนะครับ ไปครับ เอาเสมอก็พอ ตีหัวเข้าบ้านเราเกมนี้ เอาเสมอก็พอ มาครับ โอเค น่าจะเป็นพุ่งหัว อ่า เป็นพุ่งหัวนะครับ ไปครับ ขึ้นมา ไปครับ เสมอก็พอ แทรกขึ้นไป หลบเข้ามา แทรกขึ้นไป ขอเสมอก็พอกระดานนี้ ต่อให้กิน แทรกขึ้นไป กินไป ให้เลือกกิน กินมานี่สิครับงานนี้เขากินกลับมาเราก็กินสอง อ่าเราก็กินสองไป เรากินไม่ผิดทางนะครับเราอย่าไปกินผิดทางก็พอ <laughs> โอเคครับ <coughs> สวัสดีครับมาดูกระดานที่สามที่สี่พบกับอาจารย์พนัสนะครับอาจารย์พนัสเนาะ พันแปดสามสิบห้าคะแนนนะครับผม พันแปดเก้าสิบห้าคะแนนอาจารย์พนัสพันแปดสามห้า นะครับ สุดยอดนะครับ โอ้เดินอีโต้ด้วยนะครับเดินอีโต้ <laughs> อาจารย์พนัสเล่นอีโต้เลยงานนี้ ผมเป็นย่อสั้นนะครับ ผมเป็นย่อสั้นไป ต่อก่อนนะครับ ยังไม่ให้ก่อรูปก่อร่าง เจออาจารย์พนัสนะครับ เมื่อสักครู่เกมที่หนึ่งที่สองเพิ่งผมเพิ่งปราบพันเก้ามาโอ้โห แทบแย่เลยนะครับ สมราคาจริงๆพันเก้านี่ โอเคต่อขึ้นไป อาจารย์พนัสตั้งต่อนะครับ เดินอีโต้ มานี่ครับ แทรกขึ้นมาจะมาตัดหางเรา มาครับ สงสัยโดนตัดหาง <laughs> โดนตัดหางแล้วนะครับทีนี้ ไปครับโดนตัดหางแล้วหนีบขึ้นมา ขึ้นไปน่าจะเสมอมั้งเกมนี้ เสมอนะครับ อ๋อต่อสองเลย โอเคสุดยอดนะครับอาจารย์พนัส ขึ้นมาครับ อืมต่อไปก็เสมอนะครับ ต่อไปกระดานที่ สองเดี๋ยวผมจะเอา อะไรล่ะหนักซ้ายเจอกับแกก่อน <laughs> หนักซ้ายนะครับหนักซ้ายเจอแก แกเป็นโจรนะครับแกเลือกที่จะเป็นโจรเลย หนักซ้าย มาครับ ต่อเลยครับ ขึ้นไป ตัดหัวกองโจรก่อนนะครับ ตัดหัวกองโจร ขึ้นไปครับ ขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว หนีบไว้ ขึ้นไป เขาก็หนีบขึ้นมาเหมือนกัน โอ้โห อาจารย์พนัสสุดยอดนะครับ ยกเสี่ยงกับแกไม่ได้เลย คือถ้าไม่ยกเสี่ยงมันก็เสมอนะครับ งานนี้ ก็น่าจะเสมอกันไปก็เลยต้องยกเสี่ยง โอ้โห แกสุดยอดเลยครับ เผลอๆผมมีโอกาสแพ้ไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ น่าจะแพ้นะครับ ดูลักษณะแล้ว น่าจะแพ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว <coughs> เจจ่อเข้ามาตัวนี้ ขึ้นไปครับ ขับเคี่ยวกันแล้วงานนี้ ขึ้นไปครับ จับกินเรา ขึ้นไปครับ ไปครับ เข้าฮอตตัวที่สอง ขึ้นไปครับ มาครับผม ขึ้นไป สามต่อสี่นะครับ เรา <laughs> เราค่อนข้างจะเสียเปรียบเลยทีนี้ สามต่อสี่ ขึ้นมาจะฆ่าฮอตเรา ขึ้นมาจะมาเข้าฮอต มาครับ มานี่หนีมานี่ก่อน ขึ้นไป หลบมาเพราะว่าเขากลัวโดนฆ่าฮอตนะครับเขาเลยหลบมา เขาจะมาฆ่าฮอตแล้ว โยกมาทางนี้ ขึ้นไปครับ โยกมาทางนี้จะมาฆ่าฮอต หนีมานี่ก่อน ลงมา ลงมาแล้วนะครับทีนี้ ผมจะเอาเสมออาจารย์พนัสได้ไหมสามต่อสี่นะครับ <laughs> แกกำลังคิดอยู่ว่าจะเดินยังไงดีนะครับ ไปครับถ้าผมเข้ากินได้เนี่ยผมมีโอกาสทั้งเสมอและทั้งชนะนะ เข้ากินหมายเลขยี่สิบสองได้นะครับ สามต่อสี่เอาแล้วครับผมเข้ากินเลยแหละไม่รอเลยนะครับ แค่ปิด แค่ปิด ไปนี่ครับถอยมานี่ก่อน แกเดินขึ้นมาตัวนี้ จับกินฟรีหนึ่งตัว แกเลือกให้กินนะครับ ผมกินไปทางนี้นะครับ แกเลือกให้กินอีก ผมกินมาทางนี้นะครับ แกเข้ากิน ผมก็เดินตัวนี้ก็จบนะครับ เรียบร้อยชนะไปอาจารย์พนัสนะครับสามต่อสี่โอเคครับ